นี่จะได้นี่ มือ มือ อะไรนี่นี่นี่ โอ้ ฮะ มาบอก ไอ้ นี่เครียด เยอะอยู่นี่ เยอะเครียด โอ้ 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 อะไร อืม สวัสดีครับ อ่าวันนี้มาใกล้บ้านดีกว่านะครับ <laughs> หลังจากที่ไปลุย อันแม่น้ำบงมานะครับกับทีมงานวังเขียว ประสบผลสำเร็จต่อใดนะครับอืมไม่ได้ปลาอย่างเลย ไปเจอช่วงที่น้ำขึ้น วันนี้กลับมาที่หมาย นี่น้ำท่วมมาเมินแล้วนะครับมันไม่ยอมลดนะครับ เขาจะลองมาใส่พอวันนี้จะใจเหยื่อเขียดกับลูกป่านะครับ น่าจะใส่ง่ายใส่สักสิบกว่าหลังเศร้าหลังเอาแล้วครับเนาะ โอเคครับเราจะลุยหน้างานกันนะครับ วันนี้เขาจะมีเหยื่อ สองอย่างนะครับเขียด กับลูกป่านะครับ ใส่สลับ กันเลยนะครับ อืม นี่เหยื่อเขียด ทำเลเหมาะอยู่ครับได้มาเมินละจุดนี้ นี่เป็นปลาสะเด็ดนะครับสะเด็ดน้อย เที่ยวหลังนะครับ ไปใกล้ๆกันเนี่ย <coughs> ที่มันหลงใส่ง่ายนะครับ อืมนะครับเอาละ นี่ตีมันใส่ยากๆครับเขาก็เอาเขียดใส่เอานะครับ ดูป่ามันเล่นปวกหมด เขาเน่า เราจะใส่หลังนี่เป็นหลังสุดท้าย ใส่ทั้งหมด สาวเก้าหลังนะครับ สลับกันเหยื่อเขียดกับลูกป่า ครับ หน้าเหมาะขนาดใหม่ใกล้บ้าน สงสัยเขาจะล่ำป่าเฮกะเนาะ วันนี้มาลองพอนะครับ เอาเรียบร้อยนะครับ อืมยังไงเนอะ เบิดรุ่นกันพอนะครับ เบ็ดมาสามสิบเอ็ดเหลือสองหลังใส่เสาเก้า เหล็กกำลังงามนะครับเนาะ โอเคครับ โอ้ เอาละ เอาละ พลิกมา ไม่เห็นตัวแล้วกัน เอ็ดหมูคุยุ เอ็ดหมูคุยุ โอ้โห แต่เฮ้ย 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 อืม <laughs> โอ้ย เครียดครับตัวนี้ อันนี้มันมาลื่นเนาะ เนี่ย มันคง คงเครียดไว้โอ้ยพอจะหลุด มันแปลกเนาะ โอ้ยเดี๋ยว จ้าเห็นน้อยนี่มันเหลือ มา มา มาหน้าใส่หนึ่ง มีครับพ่อลุง มีอยู่กา ฮะ ตัวเล็ก แหกมัน มัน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  กินหัวค่ำ <laughs> กินก่อน พี่บ้าน แล้วก็ไปพักกันก่อนนะครับเบิดกันมา ร้องผมกำนะยื้อพอนะครับใจ เนาะ ฮะ
เฮ้ย ตามไปเจนเนาะขาจำลูกนะ
บ้านเมียนะฮะ โอ้ย กี่เซนน่ะ
ครับ นี่อย่ามองมันเนี่ย
อืม
อย่าใส่ร่องหน่อยมันเด็ก มันปลายมาตายแล้วนะ
ไหน
แบบนี้นะ โดนไฟแล้ว
ไปตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วครับ มาลุ้นกันวะ หมายน้ำท่วมข้างไว้ เดี๋ยวไปพอหลังพุ่นก่อนนะครับ โอ้ ถึงลูกป่าถึงเขียดเหลือก็ขอ โอ้ มาผิดงานละ เสือ โอ้ หาย นี่เครียด เยอะอยู่นี่ เยอะเครียด โอ้ ผิดงานแล้วเฮ้ย โอ้สองโอ้ เออ โอ้ เออ กินเครียด โอ้ โมสังโฆ กบกินเบ็ด กินเยอะเครียด ของเฮา เออ มาใส่ไหนได้นี่ ถุง ไม่อยู่กัน เอ้ยตายแต่ ก็นึกว่าปลาลิมเท่าเป็นกบเออนั่น แข่งแค่ได้ขาบ เอา นี่จะได้นี่ โอ้ อืม โอ้ยก็ เขียด ลูกปลา มันจะได้นั่น มันจะได้นั่น ฮะ มันจะได้นั่น มันจะได้นั่น โอ้ชน ชนชน เออ เออ มันลื่นกุนเนอะ โอ้ใส่น้ำโอ้ โอ้ โม่ขนาด เออ เขียดนะครับนี่เหยื่อ นี่หลุดละ ติดดี เอออีกะครับใส่ สุดยอด ใส่ถุงไว้อยู่กับกบนี่ <laughs> เขียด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  เขียดอยู่ ไปเน้น มัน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  มันโตแล้วเด้อ กับป่าใกล้บ้าน นั่นละบอ นั่นละบอ นี่กินชาทางนี่ เหมือนปลากดขนาดนะครับ หน้านี่น้ำท่วม อืมว่าแล้ว ว่าแล้ว กด อึ๊บ โอ้ก็ป่า โอ้ใส่ใหญ่เลยลูก ก่อนนะก่อนกี่มือ กดอีกกด นี่กินลูกปลานะครับ สามจุด โอ้ติด ต้อง โอ้โห โอ้ นิดเหลือน้ำบุงกันนะครับเด้อ <laughs> อันนี้ลูกป่าครับที่ลง ใหม่ใกล้บ้าน นี่ต้องมามันๆนะครับเพราะโทรประสานกำนันละ อันนี้เป็นส่วนของกำนันนะครับนี่ สรุปเอาเลย <laughs> เลยจัด อืมนี่ก็หลังสุดท้ายแล้วนะครับ ฮะ กบตัวเนาะปลาลิมตัว ปลากดตัว <laughs> เราจะมีรอบดึกอยู่นะครับเด้อเราคอยติดตามนะครับ อันนี้ ไม่ลืมนาฬิกา ประมาณสามทุ่มนะสองครึ่งสามทุ่ม ประมาณสักห้าทุ่มนะครับเรามาพร้อมกันนะครับ นี่ครับ หายแล้วอย่างนี้ มาลูกนี่มานี่ โอ้ไม่อยู่เนี่ย มันน่าจะบ้วน โอ้ น่าจะหนักน้ำ โอ้ไม่อยู่ ไม่ได้เลยนี่ <laughs> แต่ละ ตายใส่อยู่ เดินขากลับแบบนี้นะ เออว่าป่าที่ถุง ใช่ อุ้ย อย่างนี้วะ ไม่ยังตายยังได้ หัน อืม กุ๊กกุ๊ก โอ้ มา โอ้มาอยู่นี่ โอ้ หนักน้ำออกมาก่อน โอ้ก็มีห้อย นุ่มอยู่ โอ้ ของแถม <laughs> พ่อทนนักตึกตึกเลย เออเน็ตอยู่ แปลกเลย หมดแล้วมั้ง เพียงตะกี้นี่นะหลังนี่ เออ เออได้ของแถมปิ๊กบ้านเห็นตัวเฮ้ย <laughs> เขาขายอยู่เด้อ เออ มาได้จะได้ เดี๋ยวนะนึกปิ๊กไปเอา ลูกปลาเพิ่มนะครับ ตัวนี้สิ <laughs> เอ๊น่าจะเป็นนาคน้ำด้วยจะได้มุนนี่ อยู่ก็ขึ้นมานะ ไปเดี๋ยวปิ๊กป่าไปขังก่อนนะครับ บึดมาแหมล้อม รอบห้าทุ่มนะครับเนาะ ครับ คราวนี้รอบดึก สถานการณ์เป็นยังได้ผ่องเนาะ มันไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าฝนจะตกละ แปลกใจที่ป่าที่เจอตะกี้ ตัวเกือบกิโล <coughs> ตอนใส่ก็ไม่เจอนะครับ ตอนมาใจเจอ โอ้หมดละ ไม่หยุดโอ้หมดละ ป่าในต้องหน้าหนาวเห็นน้อยนะครับถึงจะม่วน โอ้นี่มดแล้วนะครับ ตัวนี้เนาะ สักตัวนะรอบนี้นะครับ <laughs> โอเคครับเจ้าเดี๋ยวพรุ่นกันพอนะครับเด้อ ตอน สักหกโมงปลายเนาะครับเนาะ โอเคครับ ส่วนเขียดเดี๋ยวนี้เขาก็ปล่อยนะครับ เพราะผมได้มาทุกวัน ตัวงูมุ ยังมีน้อยมี ใส่ในอันนี้ไว้มันจะตายก่อน อ่าโอเคครับผมเจ้าป้ากันนะครับ รุ่นกันพอ ฝนตกพอดีนะครับ ฝนมาพอดี นี่ทุเรียนนะครับปลูกไว้พอเล่น ปลูกได้หนึ่งปี โอ้จัดงามครับปลูกประมาณห้าหกต้น ที่บ้าน <laughs> รอรอดู แหมห้าหกปีน่าจะได้ ผลผลิตละ โอเคนะครับคุณผู้มาเจ้าป้ากันนะครับ ถ้าฝนมาตกเอาก่อนไปประมาณหกโมงนะครับเนาะ ไปควายนี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเจ้าอยู่ <laughs> เก็บเบ็ดกันนะครับ โอ้ หลังแรกนี่ก็มีการเคลื่อนไหวแล้วก็นี่ คืนกินสามสี่เตื้อ ติด ฝนตกนะครับเจ้า นี่ อืม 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 ลูกบอก อืม อืม ลูกโบ อืม กด น้ำไหล อืม งามอยู่ครับ มาละประมาณของ อืม โอ้ นี่จะได้นี่ มือ มือ อะไรนี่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  โอ้ โอ้รถพอดี นี่ฮะ อุ้ยน้ำ โอ้ โอ้ โอ้มันจะได้นี่ ฮะ โอ้ โอ้ จะลงน้ำจะลงว่ะ เออ ยังวะ <laughs> หายตัวหน้าตัวตานี่ เออ หายไปจะได้นี่ งงเฮ้ย ตกบนย่านนี่แต่ เออ อย่างวะ โอ้ มันฟังเลยแต่มันหายไปเลยดิ ดิ้นกับดิ้น โอ้เดี๋ยวว่าผีหลอกเจ้ากะ โอ้ หายแต่แล้วครับ เอ้ย ต้องเอาสวิงวะละ มันมันได้ เพื่อกันพลาด โอ้ยฝนตก หือหือ หือป่านอย่างนี้ ป่านอย่างนี้ อืม อืมปด ฮึ อือ ปด โอ้เสียดาย ปลาลิม มันตกตอนตกน้ำตอนไหนเนี่ย งงอยู่นะครับ อืม อืม กดใส่งามๆได้ปะดิ จะเจอลูกปลาเหมือนกัน โอ้กดมา โอ้ ปรากฏ ปรากฏอยู่ข้างบ้าน งาม อืม เออแต่แต่มันหายไปไหนจีนี่ เดิน โยนขึ้นมาบนฝั่ง งมหาเสาะหาก็บ่เจอปลาลิมตัวนี้ เออ ลงน้ำตอนไหนก็บ่หัน น่าจะมีผงในลงน้ำ นี่ไม่ได้ยินเสียงเลย อืม โอ้ โอ้ นี่นี่ ตัวอยู่ ตัวอยู่ ตายกะ ตายก็ฮะ ตายก็ฮะ โอ้ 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 นี่นี่ โอ้ย นี่แน่นอนกว่า อึ๊บ เดินก็ เออ มันเดินก็เฮ้ย มันเลื่อนก็ โอ้ตัวที่รุดไปนะไง อันนี้นะครับ เอ๊ะช่วงนี้หน่อย ซีเบ็ดมันไม่เคยลื่นเนาะดีอยู่นะครับ เอา อันนี้หายไปไหนหมด หายไปไหนหมด โอ้ สุโข สุโข โอ้ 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 อะไร อืม โอ้ ใหญ่ๆ อืม น้ำตายก่อน โอ้โห นี่ต้องมามันมันไหล <laughs> เออ ฝนตก อืมกิโล ตัวนี้ จ้าไปหน่อย แต่ไม่อยู่นะครับ รุ่นเดียวก็ติดเจอแต่คืนนั้นนี่นะ โอ้ โอ้ เงียบอยู่ อืม อ่า ได้ได้ได้ เออโซนพี่ ได้สักตัวเตือนนะครับ นี่ก็ตั้งหน้า เดี๋ยวคืนเขา ปะป่าเหียเนี่ยแถวเนี้ยก็ เออ ใครจะ ตัวตะกี้ที่ได้ก็ ติดติดรุดลงไปกันโอ้อยู่ไหน เออ อันนี้บ่เฮ้ย หัว โอ้ หนึ่งสองหลัง นี่จะได้นี่ โอ้ หวัน อ่ะ นี่หลังสุดท้าย แต่หน้าเขาจะมาแก้มืออยู่นะครับ โอ้โอ้โอ้ลูกป่า <laughs> ลูกป่าตัวใหญ่ นี่กวาดเชยช็อตเด็ดหลังสุดท้ายแล้ว อ่ะโอเคครับ หอมปากหอมคอ ป่าหายไปตัว หายไปได้จะได้ <laughs> ดึงขึ้นฟังได้ไปลงเวลามันลงน้ำเขาน่าจะได้ยินเสียงผมนะ นี่เงียบปิ้ง ก็หานี่ ปลาโคย่าหันก็มี นะครับ พอผลงานเจ้านี่นะครับ เออ ฮะ ปลากดสาม ริมตัว ส่วนน้อยตัว โอ้จะได้ตัวนั้นติดรุดไปที่ หายไปหามาเจอ แถมตัว เดี๋ยวไปพอก่อนนะครับ ความอยู่แต่ใดแต่นะครับ โอ้กำเนาะ อ่ะเราหามปะได้ครับตัวนี้ ให้เป็นโคมเลยโคมดำดินเนาะ <laughs> ครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เอาหมายใหม่มาให้ เอฟ ซี ได้พอนะครับวันฝนตกตัวเจ้านี่ อ่าจะได้ก็ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้า เราปะกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม